ตอนนี้โกดี้ก็หลับ อากาศดี ไหน ตื่นไหม ไม่ตื่น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูต้นมะกรูด ว่าปลูกยังไงให้มันโต แล้วมันจะโตเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเล่าเรื่องว่ามะกรูดมันก็อยู่ได้เหมือนกันในเมืองหนาว ลำต้นของมันก็ไม่ใหญ่นะ เพราะตอนเอามาเนี่ย มันจะเป็นต้นเล็กๆ ประมาณนี้เอง มีอยู่2ใบ แล้วก็มันเพาะมาจากเมล็ดมะกรูด ทีนี้ก็เอามาลงดิน จากนั้นเนี่ย เราก็ใส่เม็ดอันนี้นะคะ เขาจะเหมือนว่าให้ดินมันไม่แห้งมาก ให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็พอเวลาหน้าร้อนน่ะ เราก็เปลี่ยนดินให้เขา แล้วก็เอากระถางให้มันใหญ่ขึ้น แต่ว่าอันเนี้ยต้นเนี้ยมันอยู่มากับเราประมาณ3ปีได้ละ มันก็จะต้นเท่านี้แหละ แต่ว่าใบเขาอะเยอะเลย ตอนแรกคิดว่าจะตาย แต่ตอนนี้เนี่ยมีใบเยอะ แล้วก็มีหนามที่คมดีทีเดียว คนปลูกก็ดีใจ เอาไว้ใส่แกงพะแนง หรือว่าแกงเขียวหวาน เอาไปโรยๆข้างหน้าได้อร่อยดีเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ว่าทำไมมันโตได้ ก็เพราะว่าเราใช้โคมไฟอันนี้ค่ะ เราจะใช้ตอนเฉพาะที่หน้าหนาว ก็จะเปิดให้เขาเหมือนมีแสงไฟแทนแสงดวงอาทิตย์ เพราะว่าดวงอาทิตย์มันแสงจากดวงอาทิตย์ไม่ค่อยมีตอนนี้ เราก็จะใช้ไฟโคมไฟแบบนี้ช่วย แต่จะเป็นไม่ใช่หลอดไฟธรรมดา เป็นหลอดไฟของเฉพาะพวกโคมไฟสำหรับต้นพืชในฤดูหนาว มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็ใช้อยู่สองดวง ตรงนี้พอเวลาหน้าร้อนก็เอาไปตั้งไว้ข้างนอกได้ แต่ว่าหน้าหนาวก็เอาเขามาเก็บไว้ในบ้าน บางครั้งก็ออกดอกให้ด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ข้างนอกก็หิมะตก แต่ในบ้านยังมีสีเขียว สดชื่น สวัสดีค่ะ